เอาชากุหลาบแล้วกัน
ชากุหลาบ
ชื่อร้านอ่านว่าอะไร
ABO ค่ะ ABO คาเฟ่
เอมีอ
แม่มากิน
สละลอยแก้ว
แม่มากินร้านชื่ออะไรฮะ
ชื่อร้านอะไร
เอมีอ เอมีอ
เอมีอ๋อ เอ็ม
เอมีอ๋อนะใช่ไม่ใช่เอไม่มีอ๋อ
เอ
ทำไมถึงเอมีอ๋อมันเกี่ยวอะไรอะ
อ๋อ
พอชิมเสร็จแล้วก็
ชื่อ
ชื่อเอมี่
เอ
อันนี้เอ
อันนี้เอ
อันนี้อ๋อ
อ๋อ
คนนี้คืออ๋อนะฮะ
อ๋อ
แล้วมีเอ มีอ๋อนี่คือผู้ ร่วมทุกข์ร่วมสุข
เอ็มมีอ๋อ
ร่วมลุ้นกันด้วยกันนะฮะ แล้วจ่ายเงินให้กับนักดนตรีคนนี้มาดึงแขกนะครับ
เป็นข้าวผัดปลาทูพริกแห้งครับ แล้วก็มีกระเฉดกุ้งสดครับ แล้วก็หมูสามชั้นคั่วพริกเกลือ กุ้งคั่วพริกเกลือ ไก่ซอสมะนาว แล้วก็ภาพยนตร์ไก่ทอดครับ
ที่เป็นกับข้าวก็จะน้อยกว่าแล้วแต่
เค้กปกติเค้ก signature คืออะไรอ่ะ
มีก็เสร็จกุ้งสดทุกจานไปมันก็จะได้เอาไปถ้าไม่หมดก็
ดี เอาหมี่กระเฉดกุ้งสดมาสอบที่หนึ่งถ้าผ่านเดี๋ยวจะมากินมื้อใหญ่
เริ่มไล่แมงวันแล้วอ่ะฉุบฉุบ อันนี้คือเค้กช็อกโกแลตหน้านิ่ม เอามีอ๋อเอ้ยเอมีอ๋อ อันนั้นอะไรคะ ชาคู
อ่ะโอเค
ช็อกโกแลต
หยอดบนหน้าสูงๆเพื่อให้มันไหลลงไป
เนี่ยเหรอ
นั่นแหละ
ใช่ไหมอะ
เขาเรียกว่าหน้าเละ
<laughs> ช็อกโกแลตหน้านิ่มโอ้ยหน้าเละอะไรล่ะ
อันนั้นน่ะก็ใส่ไปเลย ก็ใส่ไปเลยเนี่ย
นี่ไงเขาต้องกินแบบนี้ใช่ไหม
นี่มาแล้วสตรอเบอรี่อะไร
แช่เอาไว้อยู่ในตู้เย็น
จากอะไรออสเตรเลียเนาะ
ไม่รู้ดิ
ใช่ป่ะ
ไม่รู้
เขาบอกแล้วออสเตรเลียป่ะ
สตรอเบอรี่มาจากไหนคะ ออสเตรเลีย
น้องแหม่มไอ้นี่ต้องเทไปเยอะ
เดี๋ยวยังไม่ได้ชิมเลยอ่ะ
โอเคอ่ะชิมเลย
อันนี้ชาดอก
ครับผม
อืม
นี่คือเจ้าของร้านนะครับที่มาลุ้น5 เดือนแล้วนะครับ
อร่อยดีหอมหอม
ฮะ
อันนี้คือชา ดอกมะลิเอ้ยไม่ใช่ ดอกกุหลาบ
ชาอูหลง
ไม่ใช่ ชากุหลาบ
ลูกใหญ่มาก
จากประเทศอะไรฮะ
ออสเตรเลีย
แม่ลองชิมแบบสดๆดูก่อน รสชาติ
อร่อยมากแต่น่าจะมีไอ้ที่จิ้มอะไร
บ๊วย
มีไหม มีบ๊วย
มีบ๊วยเกลือบ๊วยไหมฮะ
มีเกลือปะ
แม่บอกถ้าจิ้มบ๊วยจะอร่อยมากเลย
บ๊วยค่ะมีเกลือค่ะแต่ไม่มีบ๊วย
มันหน่อยก็ดี
เอาเกลือได้ไหมคะ
เกลือเหรอ
เอาเกลือ
มันจะทำให้
แต่ว่าจริงๆเขาให้กินกับอันนี้
ชุ่มคอขึ้น
ชากุหลาบหอมอร่อย ชากุหลาบ
โอเค